เซ็นเตอร์พอยท์ท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวนะคะ อันนี้เป็นร้านตำ ส้มตำ บรรยากาศรอบๆนะมีอะไรขายบ้าง โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ขายข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ อันนี้เป็นผัดไทยนะ มีผัดไทยด้วย มีขาย แนวปิ้งย่างมีหม่ำนะ หม่ำไส้กรอก อันนี้เป็นอะไรอ่ะข้าวขาหมู ข้าวโพดคลุกเนยนะ แนวปิ้งปิ้งย่างย่างนะ มันเป็นลูกชิ้น กินอะไรดีนะ อันนี้ก็เป็นอาหารตามสั่ง ข้าวกะเพรา มีอาหารตามสั่งให้เลือกมีแนวปิ้งย่างก็มีส้มตำก็มีนะ มีซูชิด้วยนะคะ อันนี้มีซูชิ มีซูชิ มีอะไรอีก อันนี้เป็นบะหมี่หมูแดง แซ่บซีด อันนี้เป็นยำนะ อันนี้ไอติม กะแหล่ม น้ำ นี่อะไร อันนี้ ปลาต้องโกะนะ ขนมรังผึ้ง ไก่ทอดนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ บรรยากาศของ เซ็นเตอร์พอยท์ท่าแขกนะคะ เป็นที่นั่งเล่นชิลๆของที่ท่าแขกนะคะ แขวงคำม่วน สปปลาว เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เซ็นเตอร์พอยท์ท่าแขก